มาอย่างอีเฒ่า
ลากคง
ฮะ
มากไง
ลักบักฮง มาอยู่เฮือนบริบริยากกับบ่ซื้อมา
ถ้าเขาไว้คง
สมัคร สิฮักฮงหมู่ <laughs> มา สมัคร ฮะ มากได้เป็นตาแซ่บซะ แม่มันจะบ่หายบ่
อยากให้ เอาอยากเลย
เนาะ ไปถ้ากินก็กิน จ้าสบายดีจ้าค่ะสุดท้ายก็ได้ตึกเอาพี่น้อง เพราะว่าดึงไม่ดึงอันในกวดมันบ่เข้า บ่เข้าค่ะ คือหาหกโตหนึ่ง ก็เลยตึกเอา จักบาทนึง
สองบาท
สองบาทพี่น้อง บาทว่าหันได้สิบกิโลพูดพี่น้อง ปลากำลังพอหนึ่งนะซ้ำเนาะหนึ่ง
โอ้ย
ไปไหมฮะ ไปท่อ พี่บ่อยู่พี่เธอ ไปสร้างก่อนบ่ไปสร้างก่อนบ่ไปสร้างค่ะแหนที่ใหญ่กว่านั้นมีตุ้ยบ่ แหปืนนี่ ได้สี่โลหก บ่มนบ่เม่นซ้ำ บ่ตีงบ่หยังเลย โอ้ย พี่นายเจ้ามาเวียนตึกเอาแต่ส่วนพี่ ได้ตัวหนึ่ง อ้าวปลาปลาข้อน้องมันสิหลายปลาข้อปลาดุก ตับมันเบิด
นี่กับแป้งพร้อมเนี่ยเฮ้ย
ตับมันเบิดหลายคน
มีกับแป้งน้ำ เนาะกับแป้งมีแล้ว
กำลังนึ่งข้าวจ้านึ่งข้าวเป้าพายสิกินนะคะ มาผากท้องอยู่นี่แล้วก็
อีกรอบ
บูฮูสิอวยเมื่อจากโมงจากยาม
สามโมง
สามโมงบ่
สามโมงสี่โมงกับมือ
สามโมงสี่โมงเขาก็เมื่อเดือน น้องนะเนี่ยสวน
จะไฟพวกเนี้ยก็คือกัน สักได้ตะนั่งเบิ่งขี้ข้านเมื่อได้ขี้ข้านแล้วก็
ป้าบริยอมนะคะมีนางกินการนะคะป่าบ่มน้องนี่
<laughs>
นั่งได้จับแฮ
ไปเวียนอาจนมันเบิดบ่
เดี๋ยวนางจับแฮยังวะ
อันนี้ก็เอาไป
อาหาร
แต่นี้
แต่ว่า
ปูอ้วยั่วพี่น้องเอ้ย อ้วยั่ว
กินกลางกับปลาเนี่ย
นางพดขายเลยนะคะนางล่าพดขาย เขาซื้อจากล้อ
มันไปล่างมันเปื้อน
ปี๊บ เฮ้ย
นี่ใส่ใหญ่นะ
ใส่ใหญ่นะ
กิโลปลา
โทรมาสั่งครับ
นี่ก็กิโลของเรานะ เนี่ยฟังนะ
โทรมาสั่งปลา
ให้มาปลาไปให้นะ ไอ้ภาษาเพื่อนหน้า
อีน้ำ
เพื่อนนาดนะ
เรื่องนะ
ตุย
จักโลนี่
ตั้งรถ
ก็ไปได้เลยไปเลย
บริสร้างบ่ ฮะ
ในไส้มันน้อยโพดนะ
เอาไปบริสร้างบ่
ไปติดบังกอนนะ
ไปติดแล้วไปห้ามไปติดกิโลแล้วไป
ต้องสั่งเป็นกิโลแล้วเขาจะคำนวณปลาดิ
เปลี่ยนน้ำเลาะมันจะเอาขี้ตมออกไปเบิด
เออเฮ้ยมันกวดยาก ที่มันกวดบ่ได้ก็คือขี้ตมพี่น้องกวดรอบแรกนะ
พื้นเป็นพื้นหินดานนะ เอาน้ำออกเลย สร้างความมากวดขี้ตมออก มันมีแต่หินเราอยู่พื้นเนาะน้ำกับที่ใส่ได้แบบนี้น้ำกับที่ขุ่นยาก
ใช่ ใช้ขนาดนั้นนั่นดิขี้ตมบ่ค่อยมี
แต่แต่ปลานี่นะปล่อยนะแล้วมีกระตุกมันไปจากไหน
แม่นแต่ว่าก็ต้องมีคาถาเพื่อที่จะเลี้ยงปลาก็ต้องมีขี้ตม แต่เห็ดปลาปั๊มสะอาด สะอาด ไม่ได้ ไม่ได้ตัดขี้ตมเลย บรรยากาศบรรยากาศ
จักโล โลเจ็ดโลเจ็ด
โลเจ็ดไม่ได้ดูใครเลยปลา
นางนั้นได้ตัวเดียวป่ะ
แห่แล้วมันมันมีแต่ขั้น มันขั้น ที่ชวนเราเปลี่ยนแห่แล้วคนว่า
อืม
โอ้ยจะมาเจอแห่ใหญ่ยำล่านี่แห่งคักนี่
บ่คันแฮนะก็บรรเทาแฮอย่างบ่
ส่วนเราเปลี่ยน อือแห่อย่างนะ
เนาะ
แห่เอ็นนะ
ชั่ว แฮนี่อืม
แห่นี่มันยังพัน
มันบ่พื้อ
พันเห กิโลป้าเจ้าตากิโล
ใส่มันพอดีเลย
มาเบิ่งกันนะคะ ขัดใช่อยู่นะจ๊ะ
ได้เฮ้ยกูทายผู้กูดูเบิ่ง
เอาตัวน้อยลง
จะได้ตัวน้อยนี่แหละมันได้ตัวใหญ่
หมูนะคะ หัวอาหารล้วนๆ หาโลแปด
ห้าโลแปด
สัตว์สับสิกิน ปลา ปลาหาโล
ขอบคุณครับ ขอบคุณล่วงหน้านะคะต้องไล่ก็ไล่ใส่นี่แหละจ้ะ
เนาะ กำลังงามเลย
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นแล้ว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 คุณ บัวลายนะ
อยากให้ปลาลายขึ้นในห่วยได้เนาะตึกขาย
ว้ายป่าลายในหัวแบบนี้เบิดมือ
อ่าเนี่ย สวนมัครก็ใส่เดียวกันเบิด
แม่น
รุดกันยังหน่อย
มาทำครับ แรก เรื่อยๆฮัน นี่เฮนะ
โอ้ย จักมันเข้าแนวใด
วางเด้อมันมือเด้อเจ้เอ้ย มือเด้อเงี่ยงมันมือขี้มันจับเลย
เงือบมันก็
น้องเจ้ วางมือเด้อ เนาะ
เฮ้ยป้าวกจอดน้ำมันเลือดตั้งไปกิน
โอ้ย คันดินมันขี้พระพี่ขึ้นมา
แม่น
โอ้ย มันจะอ่านที่มันเนาะ
บอกจับโตมันเออเออโอ้ยเจ็บเลือดออก
อ่าน ไปว่าแล้วเจ๊ จับตัวดี เดี๋ยวว่าเจ๊ระวัง
ศึกษา
มาส่งเบียร์
เข้า
งานเจ๊เนาะเนาะ งานแต่งงานยังก็ทอดเนาะ
รุ่นนี้เนาะทอด
ตัวละ สองโตเนาะ
ทอดเฮ็ดปลาลาดพริก
แม่น
ปลาลาดพริก
น้องเจ๊ลายบ่เจ๊ปลาน่ะ
ลาย
ปลานี่
น้องให้ใหญ่กว่านี้เลิกสองห้าเมตรพุ่น
ต้องห้าเมตร
ห้าเมตร
ห้าเมตร
คนเลิกหนัก
เลิก
ซื้อกี่เทื่อเลย เจ๊
ตั้งแต่เกี่ยวหอมันตึกท้องเทื่อแล้วมันรักเลยตะกี้น่ะป่ามันถ่วมป่ามันถ่วมป่ามันพอมันโดดแห่แล้วก็เงียบ
น้ำลายน้ำเหล็กมันตึกบ่ถึงมาได้
น้ำมันเหลือกเจ๊ต้องเอาต้องได้เก็บลูกมัน
เพื่อแหจมมันไปเลย
จะมาลูกนักเนาะ
ขอมึงได้แห่ไปมา ตอนแรกนึกว่ากวดเอามาสิมาโหมมาบัวบัดเดียว มันแล้วพอเงียบอึมซิม
โอ้ย อันนี้เป็นโต่ง
ว่าจะมานี่เนาะจะมานี่เนาะ
เป็นโต่งเลิกๆนั่นเออ
มันอยู่นอกก็สัตว์มาได้มันอยู่นอก ลงไปไหนลงไหม ลงไหม ปลาพอเท้าตัวนี่ ปลามัน มันมาหาตัวเลย ฮักมันไหมอ่ะ
จั่วจ้า นี่ค่ะ โอ้เจ็บมือเลย เลือดออกค่ะ
คอยละ เข้าตีนเขาก็เข้ามือมือนี่ โอ้ว่ะหยุดเลย
เลือดจนนิ่มพี่น้อง
ปลา ได้ตัวละปล่อย
สองพันไป
ปลายัง หาก็มันหวังร้อยกว่ากว่าเลย
มันเอามาขายได้ไปร้อยกิโลแล้ว
ไปไปไหน
เออ
โทรออกมาให้เห็ดตั้งตาไปแต่สองสามมื้อเลย ขอหมุดน้ำเดี๋ยวกินน้ำอึดหนึ่งละ
ถ้าเห็นไหมคนตึกป่าเนี่ยเด้อ
เวลาตัวบอกเขาเริ่มหมานเด้อมีเด้อ
ทำทอยอันนี้
ถอกคน
โอ้มีปลาตัวใหญ่วะ
โอ้ใส่ใหญ่พี่เบิร์ดเนาะ
ปล่อยน้ำก็มีบ่นะ
ต้องสร้างดอกเทลเบิ่งบังคัดใส่ออกก่อน เบิ่งว่าตัวน้อยสำได้แล้วเขาก็ปล่อยออก เออ อะเทฮะ ตึกจะมันก็ลงไปคือเก่านะพี่น้องมันก็หมุนอยู่นะคันประเทศลงหม่องเดียวโลด เดี๋ยวมันก็ตึกติดแหอีก ขนาดแบบ ปล่อยลงหม่องนี้มันก็ติดแหอีกคือเก่านั่นแหละ
ไอ้ก้อย
ปล่อยลงนี่มันก็ติดแหอีกคือเก้านั่นแล้ว
บอกต้นน้อยไปติ่มลงพุ้น ขาดบ่ ปลาเอาลงเทละสิบเทละสิบปลาร้อยโลเลย ยังตักบ่อยากถือโย่
โอ้ เดี๋ยวนะเอาขึ้นมาได้ตัวน้อยเนี่ยนะมึงปล่อยได้เด้นะ
ก็แล้วเขาจะคัดออก
เออไปแล้วเขาคัดออกก็ได้
แล้วเขา ตั้งท้ายเขาก็เอาออก
เออ
แต่บางทีมันบอกิโลกระแทงเลย อ๋อมันอยู่เลิกปลาดีบ่ โย่ปลาร้อยกิโลไปอยู่ซ้าย มึงเอ้ย ติดงอกับผู้ติดตักคนถังเด้ โอ้ย
อาเฮ็ดผู้มีลูกมีผัวก็ถ่ากิน
หัวกูอยู่เด้อ
บ่ได้อยู่ก็มีเฮ้ย
หลายบอย
ผู้ใดอันเคยมีลูกมีผัวก็เฮ็ดตัว
มึงแฮงก็มีหลายแต่ว่าที่ผ่านมาแฮงแต่ว่า
แน่ ก็ก็ซุมื้อบ่ได้มีเฮ้ย
กูมีผู้เดียวนี่กะกุ้ง
บัดมึงเลิกจังสิเปิดโต
จ้า
มึงเลิก มึงเลิกกับผัวก็ยังเปิดโต นี่แหละป่าใส่หน่อยก็เลยขัดออกนะคะ
นี่ เมื่อไหร่มันเมื่อนั้นไปย่างที่ไหน
เอ็นมันจะของกันบ่มนคือแหอย่าง ยาว เลี้ยงผัวได้จ้าอีน้อยเลี้ยงผัวได้มึง
ตอนนอกเลย
<laughs>
ใช้โทรศัพท์บ้าน
แน่บริจักตู่
มามาตัวใหญ่นะ
โอ้ยโนนางโนนางเสียงคนห้องหัวเซลกันมวนเสียงคนห้องหัวเซลกันมวนขบวนคือคืนงานเจ้าพี่น้อง
ยาวจะยาว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่น้อย
คุณก็น้องเข้าสู่ที่ความอาสะพังของรักที่ลงตรงนี้สุขีมันได้สำคัญมันแก่ในสายแน่นทรงอยู่สู่เจ้าเมืองมีส่วนว่าพี่สุขีทรมานนักละหันดวงใจเราในทนเอาเพียงขโมยคำขวัญน้องสั่งขออย่าพังพาบังให้อาจอย่างหุ่นมีส่วนว่าพี่มาคิดพี่ก็เรียกสติแล้วต้องนั่งความใจไว้ได้มาให้มันเหลือใจคงคือเสียสะอื่นจากงานไว้พรในสุขฟังขอจะได้ฝากส่งถึงนะขอเป็นทางบรรเทาลูกดีสายลมบางสุขเถิดนนทางเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักใหม่เถิดเอ่ยที่เสียงเส จะผู้ผิดหวังนั้นสามเชยตกเป็นเฉลยแอบมารอเมืองพัน สุดจะมันเมื่อเห็นเขานั่งผูกคอต่อแขนโอ้น้องแฟนคงสุขแสนลือตือรู้ไหมน้องว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นคำชโย เสียงเขาโง่ว่ามาเยอะควันเอ้ย เหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า หยดน้ำสังที่เขาหลังให้การดาที่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลังให้นาง เออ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 จงเป็นสุขเถิดเอ่ยจงสุขีเถิดนาง ทั้งตัวไอ้นั้นบ่ตายทั้งคืนทั้งตัวไอ้มันบ่ตายทั้งคืนเจอแต่น้ำมองไงหัวใจเต้นทั้งสายโลกที่ไรมีแต่ผิดหวังที่บ้านทั้งที่ห่างจากคนบ่มีดังถึงจังใดกสิทนทนจากว่าพอกันไปหวบสำรวมกี่ที่ดวง ที่ทบสมควรน้องผู้เดียวรักคือเกี้ยวแห่งเหี่ยวอับเฉาเขาผู้มาที่หลังได้ดังไก่หน้าหูเอาเด้อสู่พี่ขอเป็นทางผ่านเอาเด้อสู่พี่ขอเป็นทางผ่านให้สำรันเถิดน้องพี่ขอสมพรเสียงอ่อนอ่อนจากพี่คนจริงมาถึงหญิงคนสวยปล่อยเสียงมาต่อสุขีนะบางอ่อนผู้รองอ่อนที่เธอหวัง ขอให้รักของน้องจงจีรัง เสียงจะผู้ผิดหวังสะอื้นสั่งจงฟังที เจ้าสุขีส่วนพี่นี้ต้องชักสวงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกกว้างเป็นสักขีเป็นผู้แพ้รักยอมตระหนักด้วยความหวังดีสละแล้วชาตินี้บุญไม่มีคนนี้จากไกลใจดวงน้อยเป็นห้อยน้องพันใจดวงน้อยเป็นห้อยน้องพันรักบ่หวานคือฉันเอาความสำเท้าคืนมาสะอื้นมันบ่ซื่นดวงใจบ่มีไผเขารักเป็นผู้ของเขาแท้บ่แลกไว้ทางอา มื้อนี้ขอนอน นอนโรงแรมค้างคืน จึงโทรบอกแม่ขวัญยืน คืนนี้อ้ายเมื่อบ่ได้ อยากขับรถเมื่อ เมาแหงยานอันตราย อยากเมื่อจนแทบขาดใจ แต่เมื่อบ่ได้อีหลี ถ้าเมาแล้วขับ ผิดกฎของจราจร จำเป็นต้องเช่าห้องนอน จึงโทรบอกน้องคืนนี้ น้องอยู่รอคอย อย่าใจน้อยเลยคนดี อ้ายนอนโรงแรมอยู่พี่ แต่ใจดวงนี้ห่วงน้อง ทั้งคืน น้องอยู่ทางบ้าน นงคานอย่าได้คอนแคน บ่แม่นอ้ายคิดวางแผน หาทางอยากนอนค้าง คืน อ้ายบ่ได้ไป ทางใดให้น้องกำคืน สวงเมาตอนเช้ามือ สิเมื่อหาน้องทันใด มื้อนี้ขอนอน นอนโรงแรมค้างคืน ย้อนบ่อยากฝ่าฝื
นางตุ้ยตึกได้ปลาคอใหญ่พี่น้อง
น กฎจรา จร วางไว้ เมาแล้วบ่ขับ
ปลาคอใหญ่จะเผานะคะใหญ่
คำนี้ ยังจำใส่ใจ
ใหญ่
ไม่
เมาแหงอายยันหลับใน อายเมื่อบ่ได้ขอนอนค้าง คืน น้องอยู่ทางบ้าน นงคานอย่าได้คอนแคน บ่แม่นได้คิดวางแผน หาทางอยากนอนค้าง คืน ลอลอ อายบ่ได้ไป ทางใดให้น้องกำคืน
โอ้
ตอนเช้ามือ
บาทใดก็โพดโพนะคะ
สิเมื่อหาน้อง
พี่
เมื่อนี้ขอลอง นอนห้องแฮมค้างคืน ย้อนบ่อยากฝ่าฝืน
ใส่น้อย
กฎงานก็จน ว่าไง
ใส่ ย่อขึ้นแล้วมันหล่น
เมาแล้ว
ย่อสุดขึ้นแล้วหล่นมันควบ
บ่ขับ คำนี้ยังจำใส่ใจ เมาแห้งอายยานหลับใน
เนี่ยย่อสุดขึ้นแล้วมันหล่นลงภาพเลย
อายเมื่อบ่ได้ขอนอนค้าง คืน
ตาเปียกนะเนี่ยอ่ะทิมลงนี่เนี่ย
ตัวน้อยตัวน้อย
อ่า
ตัวแฮน้อยมันอยากได้ตัวน้อยได้
อะไรเนี่ยคือหมานแท้
เอาปลาคอมาอีกโตดู
รู้สึก
แฮน้อยมันอยากติดตัวน้อยเห็นบ่
เออมันได้ลงน้ำอยู่แค่ว่า
มันลายน้ำติดตัวน้อยได้นี่นะ
เออมันใช่น้อยโพด
เออมันแฮน้อยมันอยากติดตัวน้อยเฮ้ย ไม่ได้ตัวน้อยเห็นบ่นี่มันจังหลายนะ
ป่ามันใช่น้อยพี่น้อง
มันอยู่นอกได้ปลามันอยู่นอก
แม่นโตเอาแฮใหญ่น่ะตึกมันมันอยากได้ไส้น้อย
โอ้ยยัง เอาเจ้มัน ไป
ออกตึกนอกเฮ้ย
มันบ่ได้
มันอยากได้ไส้น้อยเนี่ยบ่มีแต่ไส้น้อย
มันนัก
อยู่กลางมันพูด
ถ้าแม่นได้เหือเนาะ
แฮน้อยน่ะมีแต่ไส้น้อยมันหลายหลายไส้น้อย
เออ
ถ้าแม่นได้เหือเนาะจอด
ใส่น้อยนะบ่เอาซะ
เอาไว้อีกบ่
ตึกแค่ใหญ่เอา
บ่เขาสิคัดเอาตัวใหญ่ออกก็ให้ตัวน้อยมันใหญ่ขึ้นเพิ่มอีกจังขาย ขนาดกุ้งยังตัวใหญ่ที่เอาสำนั่นแหละจะหาแย่งมาตอนกุ้งค่อยมาดี
เออนั่นนะจะให้แง่มันนะจอดเลย
กุ้งมันเป็นตัวทับนิ้วตะกุ้งของผม
เนี่ย จอดแล้วมันจะช่วยไปตามมาให้เลย
อ่ะพี่น้องจ้ามันนี่มันเราพาจากกันนะจ้า
สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนพี่น้องเอ้ย สุขอยู่ในเมืองคนมีแต่กินกับขี่ สุขอยู่ในคำคืนนี้ฟ้อนี่มองนี่ครับมีแต่ดินมีแต่มวลมีแต่มันสั่นตัวสู
ใจจริงจริง จริงก็จริงแล้วก็ไม่สน เฮาเฮาเฮามันคนจน ในน้ำมน จึงไม่ละมอง เฮา คนจน ไรเงินไรเงินไรทอง สาวสาวสาวเขาไม่มอง